สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ เดี๋ยววันนี้นะ คือจะบอกว่าไงดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมไป เรียกว่าไปดูพระแล้วกันนะครับ ให้ลูกค้า แล้วก็ มีความรู้สึกว่าโอเคไปเจอพระที่เอาเรียกง่ายๆก็คือ ไม่แท้นะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเนี่ยให้ FC พี่ๆนะครับทุกท่านเนี่ยที่ติดตามนะครับ จะได้พอมีความรู้นะครับ แล้วก็ไม่ไปโดนพระเก๊ นะครับ เพราะว่าหลังจากวันนี้เนี่ยผมไม่ใช่วันนี้นะ วันนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับ ก็ไม่อยากนะครับ โดยเฉพาะ FC ผมที่ติดตามเนี่ย นะครับ ไม่อยากให้หลงทางนะครับ แล้วก็ไปเสียสตุ้งสตังนะครับ เช่าพระนะครับ โดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจ 80 ปีนะครับ ที่ไม่แท้ไปเช่ามา เพราะว่าบางองค์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ก็ ไม่แน่ใจว่าราคาที่ขายนะครับ ตามสนาม นะครับ ทั่วไปเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าผมนะครับ ก็ถือว่าทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ FC ผมอุตส่าห์ติดตามนะครับ ก็ ดูไว้นะครับ จะได้ไม่โดนไปเช่านะครับ อย่างวันนี้นะครับ พี่ชายที่ผมไปดูเนี่ย ก็เช่ามาผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า10กว่าองค์เลยนะฮะ ถ้าเป็นเงินเนี่ยก็หลายพัน บางทีอาจจะถึงหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมก็พยายามจะให้ดูแล้วก็อธิบาย นะครับ เท่าที่ผมจะพอแบบว่าชี้แนะได้นะครับ จะได้ไม่ไปโดนไม่เจ็บตัวกัน นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ผมนะ ก่อนที่จะมาดูพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นนะครับ ผมก็โดน พระปลอมมาค่อนข้างเยอะ แต่นะครับ การที่เราโดนพระปลอมเนี่ย แล้วเราแบบว่าไม่อยากจะโดนอีกเนี่ย วิธีหนึ่งก็คือเราต้องศึกษา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากผู้รู้หรือจากหนังสือก็ดี แต่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยกระตุ้นคุณก็คือเวลาคุณไปซื้อพระกับใคร นะครับ แล้วคุณคิดว่าเก๊ แล้วคุณเอาไปคืนเขาแล้วเขาไม่รับเนี่ย นะครับ แล้วคุณต้องจำเป็นต้องใช้เงินมากๆเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณจะ เรียกง่ายๆก็คือไม่หลงทางอีกนะครับ มันจะเป็นไฟบังคับคุณเลย แต่คุณก็ต้องรู้ตัวนะฮะว่าคุณเช่าพระปลอมบางทีเนี่ย คุณเช่าพระปลอม แต่คุณอาจจะคิดว่าพระแท้นะครับ บางทีมันมีลักษณะที่เรียกว่าหลอกตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดู นี่ มีกล่องไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะแป๊บนึงนะครับ นะครับ มีกล่องกรมตำรวจไหมเอ่ย นะครับ มีกล่องกรมตำรวจไหมเอ่ย มีไหมกล่องกรมตำรวจเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ ไม่มีกรมไม่มีกล่องกรมตำรวจเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขึ้นไปค้นให้แป๊บหนึ่งนะรอสักครู่นะครับเดี๋ยววันนี้จะคุยในลักษณะที่แบบ คุณอาจจะดูพระเบื้องต้นเป็นเลย แล้วก็หวังว่าจะไม่โดนพระเก๊นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบของแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับก็จะได้เดี๋ยววันนี้นะ ให้ดูยังไงดีบ้างให้ดูพระแล้วกันนะครับในรูปที่แบบว่า แบบไหน ที่เรียกว่าเก๊ตาเปล่าเลยนะฮะคุณไม่ต้องเสียเวลาไปดูเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู ดูจากพระก่อน นะครับ ขออนุญาตพักเหนื่อยนิดนึง นะครับดูจากรูปนะฮะด้านนี้นะคุณดูเลยชัดๆเลยนะฮะ ลักษณะแบบนี้กล่องแบบนี้นะครับ ไม่แท้เลยนะถ้าเจอแบบนี้เนี่ยเห็นไหม นะผมอาจจะถ่ายมาไม่ชัดก็ขออภัยนะแบบนี้เนี่ยไม่ได้เนื้อทองคำนะอย่าเข้าใจผิดเป็นพระที่เรียกว่าเก๊นะครับถ้าอันไหนพูดแรงพูดตรงไปก็ขออภัยนะเดี๋ยวคนทำพระเก๊มาดูเนี่ยจะเคืองกันแต่เอาเป็นว่าผมนะครับก็ถือว่ายึด นะครับไม่อยากให้ FC ผมแล้วกันนะซึ่งมีก็ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับไม่อยากให้ไปโดนพระเก๊กัน นะครับแล้วก็อยากให้ศึกษานิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเสียเงินนะครับแล้วก็คุณซื้อมาเนี่ยมันขายต่อไม่ได้ ถ้าคุณจะขายคุณก็ต้องไปหลอกเขาอีกนะครับซึ่งผมไม่แนะนำอย่างนี้นะครับก็เอาเป็นว่าให้ดูไหนๆผมก็ทำช่องกรมตำรวจแบบ10 ปีแล้วเนาะก็อยากให้ FC ทุกคน นะครับอุตส่าห์ติดตามมานะครับดูพระเป็น นะครับเพราะว่าสืบเนื่องจากวันนี้เนี่ยก็มี FC ผมเหมือนกันเนี่ยแหละฮะที่น่าจะเป็นเกือบจะเป็นลูกค้าแล้ว นะครับปรากฏว่าไปเช่าพระปลอมมาค่อนข้างเยอะมากก็เลยว่าเอ้ยไม่ได้ละ นะครับขนาดติดตามช่องผมเนี่ยนะครับยังไปโดนพระเก๊มาดังนั้นเนี่ย ก็จะแนะนำวันนี้เลยนะครับนี่นะครับอันนี้ไม่ใช่เนื้อทองคำนะคือผมบอกกันว่าอันนี้เป็นเก๊ที่ดูง่ายมากเบสิกมาก นะครับเก๊แบบเกรดแบบต่ำที่สุดแล้วมีเก๊ในลักษณะที่ เกรดสวยกว่าของจริงอีกนะครับอันนั้นคุณก็ต้องระวังนะครับมันมีลักษณะดูอีกแต่ถ้าไปโดนเก๊อย่างนั้นเนี่ยผมยังคิดว่าเอ้ยโอเคแต่ถ้ามาโดนเก๊ที่งานที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะหยาบอย่างเงี้ย เอาขออนุญาตนะครับอันนี้ก็นะครับลักษณะงานที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับถือว่าไม่ค่อยได้แล้วนะครับนี่แบบนี้ เนี่ยแบบนี้เห็นไหมถ้าคุณดูผิวเผินเนี่ยคุณดูพระไม่เป็นเนี่ยคุณก็จะรู้เลยเฮ้ยพระอาจจะแท้เฮ้ยเขาขายถูกฟุกแล้วนะครับเอาไปขายต่อได้กำไรเยอะมากนะครับถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยคุณนะครับสันนิษฐานเลยว่าคุณอาจจะโดนพระเก๊แล้วนะครับกำลังจะโดน นะครับ นี่แบบนี้เก๊เลยนะเป็นเก๊ที่งานค่อนข้าง เบสิกมาก คือเก๊ง่ายมากแบบนี้นะครับ คือถ้าติดตามช่องผมไม่ควรโดน นะครับแบบเนี้ย นะครับฐานแบบนี้เก๊เลยนะครับจริงๆเนี่ยลักษณะคือถ้าชำนาญแล้วเนี่ยคุณดูแค่กล่อง อ่ะรู้แล้ว นะครับเพราะกล่องก็ไม่เหมือนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายกล่องด้วยแต่เนี่ยผมบอกเสมอเลยนะคุณจะเล่นพระหรือคุณจะศึกษาอะไรลงทุนนิดนึงหนึ่ง นะครับลงทุนกับหนังสือสองลงทุนกับคนที่เขารู้ นะครับ นะบางทีคุณอาจจะต้องไปเช่าพระกับคนที่เขาเป็นไปเช่ามาก่อนถ้าสมมุติจะสะสมนะครับ ไปเช่าองค์ที่แท้ๆ กับคนที่เล่นพระเป็นมาดู นะครับเขาการันตีให้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูที่มันเป็นมาตรฐาน อย่างเช่นกรมตำรวจเนี่ยถ้าไม่ยกตัวอย่างใครก็อาจจะเป็นผมอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างที่จะแบบโอเคทำคลิปมานานเชื่อถือได้แบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนังสือเนี่ยผมแนะนำมากเลยเป็นอะไรที่ ไม่ได้เชียร์นะแต่ผมมองว่าจำเป็นมากสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มนะครับ หนังสือเนี่ยเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่กำลังจะศึกษาหรือจะเล่นพระรุ่นนี้ผมบอกงี้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในหนังสือเนี่ยมีรูปพระนะผมย้ำเสมอเลยรูปพระในหนังสือผมเนี่ยเยอะมากแล้วก็ถ่ายแบบ ค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็พิมพ์สีนะครับเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมพิมพ์สีอย่างดีเห็นไหมเนี่ยคุณดูเห็นไหมคุณดูในรูปเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าพระเนี่ยเห็นไหมวิธีการดูให้ชัดที่สุดคุณอย่างนี้นะคุณเอากล้องมือถือนะครับแล้วคุณก็เปิดกล้องแล้วคุณก็ฉายไปที่องค์พระเนี่ยรูปภาพคุณจะเห็นแบบความเขาเรียกอะไรนะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือน3มิตินะครับจะเห็นรายละเอียดค่อนข้างแบบชัดเจนเหมือนองค์จริงนะฮะเนี่ยวิธีการดูสำหรับหนังสือนะ ของผมนะครับ แบบนี้ นะเนี่ยคุณก็เจาะดูแล้วผมก็เน้นย้ำเสมอเลยว่า ถ้าลักษณะพระเนี่ย ไม่ได้เหมือนในหนังสือนะครับ สันนิษฐานได้ว่าเบื้องต้นนะว่าอาจจะเก๊นะครับผมบอกอย่างนี้นะแต่ถ้าคุณไปเจอเก๊ที่เกรด A นะครับอันนั้นก็ต้องระวังเพราะว่าพวกลักษณะแบบนั้นน่ะเขาจะจำแบบเป็นบล็อก จะมีตำหนิจุดบางจุดที่ใช้ชี้ขาดแต่ถ้าใครดูเป็นเนี่ยคุณดูโค้ด ดูลักษณะดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระไม่สวยเวอร์ไปแบบเนี้ยคุณก็ดูได้แล้วนะครับ นี่ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าใครอยากจะศึกษาหรืออยากจะเช่ามาแล้วปล่อยต่อเนี่ยหนังสือผมเนี่ยเป็นแบบเบื้องต้นเลยที่คุณควรจะต้อง ไม่เรียกว่าแนะนำนะผมเรียกว่าควรเลยนะควรจะต้องซื้อสะสมเพื่อศึกษาไว้ดูสำหรับมือใหม่ นะครับ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับ410 บาท2เล่มก็คือ500แต่ <laughs> อย่างวันนี้นะครับ FC ผมก็ไปโดนผมว่าน่าจะใกล้ๆเหยียบหมื่นนะครับซื้อหนังสือเล่มนี้ นะครับลงทุนไม่ถึงพันด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปโดนเก๊แบบหลักพันหลักหมื่นนะครับคุ้มกว่าเยอะนะครับดังนั้นไม่ต้องเสียดายเลยนะครับใครสนใจนะก็ติดต่อช่องทางเดียวกันกับการปล่อยพระนะครับ นะแจ้งเข้ามาเลยว่าต้องการหนังสือเดี๋ยวก็จะมีนะครับทีมงานติดต่อไป นะครับแล้วคุณก็โอนก็จะส่งให้ นะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำจริงๆแนะนำทุกคลิปนะฮะถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะโดยเฉพาะ ข้าราชการตำรวจ ที่สนใจและอยากจะศึกษา นะครับบางทีนะคุณยอมเสียตังค์นิดนึงคุณอาจจะไปซื้อพระได้ราคาถูกคุณเอาไปปล่อยให้พรรคพวกก็ได้กำไรคืนแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไปพลาดเช่าพระปลอมเนี่ย การ ฟื้นกลับมาให้ได้ทุนนะฮะมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าพระปลอมเนี่ยบางทีมูลค่าก็คือศูนย์เลยนะนอกจากคุณไปหลอกขายอีกอย่างเงี้ยนะครับก็ยังพอมีมูลค่าแต่ก็ไม่แนะนำเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นเก๊ค่อนข้างเบสิกแล้วก็ดูง่ายมากแบบเนี้ยถ้าคุณติดตามช่องผมควรจะดูเป็นนะครับควรจะดูเป็นหรือใครที่มีหนังสือเนี่ยก็ควรจะดูเป็นเพราะว่าฐานเนี่ย ผมให้ดูฐานอีกทีแล้วกันนะครับ นี่ ไหนๆก็แนะนำแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับในหนังสือผมก็จะมีฐานเนี่ยถ้าคุณมีหนังสือคุณดูฐานเหมือนกันไหม นะครับหรือคุณ ยังดูไม่ออกนะฮะถ้าดูไม่ออกก็ยากแล้วนะเนี่ยเห็นไหมคุณเปรียบเทียบแค่นี้ฐานเหมือนไหมถ้าลักษณะแปลกๆมีแบบเฮ้ยเอะใจนิดนึงรับรองอาจจะเก๊นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคต่อไปเป็นดูเนี่ยเนื้อสามกษัตริย์เห็นไหม นะผมก็แนะนำนะครับ นะฮะไปว่าต้องดูแบบนี้แบบนี้นะนี่เห็นไหมแบบเนี้ยกล่องเนี้ยถ้าใครดูพระเป็นก็รู้แล้วว่าปลอมไม่ต้องดูพระหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าพระแท้จะเอา เขาเรียกว่าถ้ากล่องแท้ก็จะพระปลอมมาใส่ทำไมถูกไหมฮะดังนั้นคุณก็ต้องดูทั้งพระเป็นกล่องเป็นด้วยเนี่ยแบบเนี้ยใครดูไม่เป็นก็คิดว่าแท้ นะครับถ้าดูผิวๆเนี่ยโอ้ยเนื้อนาคเนี่ยเหมือนองค์จริงมาก แต่ถามว่าเห็นไหมลักษณะความคมชัดของพระก็ไม่ได้แล้วนะครับแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมฐานยิ่งไม่ใช่เลย นะครับแบบนี้ควรจะดูเป็นนะ แบบนี้นะครับควรจะดูเป็นโอเคต่อไปก็ขออนุญาตนะให้ดูกล่องเนี่ยเห็นไหมกล่องด้านในเป็นแบบนี้ปวกกินก็อย่าไปดูนะครับ <laughs> ปวกกินช่างนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ปี38เห็นไหมกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ ผิวเนี่ยเห็นไหม FC เห็นไหม เนี่ย มีFC ผมอยากดูลักษณะผิว เนี่ยผิวว่าเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเรียบๆเลยของปลอมจะ อารมณ์เหมือนมีลวดลาย นะครับคุณนึกถึง พวกหนังอ่ะนะครับของแท้เนี่ยเขาจะไม่มีลายก็คือเป็นแดงๆเลยอาจจะมีรอยเหมือนเขาเรียกอะไรนะผิวแตกนิดนึงเพราะว่าระยะเวลามันนานแต่นะครับเนื้อเนี่ยสีแดงเนี่ยไม่ได้มีรอยนะครับ ไม่มีรอยแบบเป็นเหมือนคล้ายๆเกล็ดปลาอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ พิมพ์ขึ้นมานะก็จะค่อนข้างเรียบเนียน นะครับตาโล่อันเนี้ยก็คือดูไม่ได้ของเก๊ก็คือคล้ายเลยนะครับต้องบอกว่าคล้ายเลยแต่ผิวของกล่องเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าบอกกันหมดแล้วกันใครจะไปทำเก๊หรือทำได้ดีกว่าก็แล้วแต่นะ นี่ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้เห็นไหมด้านในกำมะหยี่เนี่ยอย่างที่ผมบอกเป็นแบบนี้ นะครับด้านในของเก๊นะก็คือคุณดูเป็นแหละของเก๊พื้นน่ะคุณก็อาจจะไม่พลาดแต่ถ้าเป็นของเก๊ที่ระดับเกรด A อันนั้นคุณก็ต้องใช้ความรู้นิดนึงนะครับอันนั้นก็แนะนำกันยากนี่แบบนี้เห็นไหม ด้านในที่เป็นกำมะหยี่เนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เห็นไหมเป็นพลาสติกเนี่ยผมแกะให้ดูเลยเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมเป็นพลาสติก นี่เป็นพิมพ์ นะครับเป็นรูปองค์พระกดลงไปเลยเป็นชิ้นเดียวกัน นี่ก็คือชิ้นนี้เห็นไหม นะครับนี่อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดูได้เพราะของเก๊เนี่ยจะเป็นพลาสติกที่เป็นทะลุเข้าไป นะครับแล้วก็นี่เป็น2ชิ้นนะครับแบบนี้ นะครับ อันนี้ แล้วก็กล่องเนี่ยนะครับถ้าผมบอกไม่ผิดเนาะกล่องจะมี2แบบอันนี้เป็นกล่องเนื้อธรรมดาก็อย่างเช่นเนื้อเงินพ่นทรายขัดเงา นะครับแล้วก็พวกแปดเหลี่ยมนะครับสามกษัตริย์เนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดกล่องนะครับแต่เพียงแค่ลักษณะของรูปนะครับรูปการใส่เนี่ย นี่อันนี้เห็นไหมด้านในกล่องเนี่ยถ้าแกะมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็น2ชิ้นแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้นะครับอยู่ด้านใน นะครับลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ นี่ นะครับถ้าใคร FC เข้ามาดูนะแล้วติดตามผมอยากให้ดูนะคลิปนี้เนี่ย เนื่องด้วยผมไปเจอเหตุการณ์มาเนาะแล้วก็อยากจะแนะนำจริงไม่อยากให้ FC ผมต้องไปเสียสตุ้งสตังอะไรแบบเช่าของปลอมมาก็อยากให้ไปเช่าที่ของที่มีมูลค่าสำหรับพระนะ แต่ใครจะมองว่าปลอมหลวงพ่อเหมือนกันห้อยได้อันนี้ก็แล้วแต่นะ นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับนี่อันนี้คือเป็นเนื้อธรรมดาแต่นะครับนี่เนื้อธรรมดาก็จะเป็นนี่สกรีนตรงนี้ถ้าเป็นเนื้อทองคำเมื่อไหร่กล่องเขาจะเป็นลักษณะกล่องดีเลยกล่องจะใหญ่ใหญ่กว่านี้ประมาณนี้มั้งผมจำไม่ได้เนาะแล้วก็จะเป็นตาโล่เนี่ยจะเป็นลักษณะของเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นอลูมิเนียมไม่ก็เป็นเงินเนาะผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจลักษณะแบบทองๆแน่ใจดิไม่แน่ใจได้ไงอ๋อไม่แน่ใจว่าเขาทำจากอะไรแต่เป็นลักษณะเป็นโลหะนะครับ ฝังอยู่ตรงนี้ นะครับฝังตรงกล่องอันนั้นก็จะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งกล่องจะมี2แบบ นะครับ นะถ้ากล่องผิดจากนี้เนี่ย อันตรายนะครับต้องบอกว่าอันตราย นี่บางอันก็จะมีซองกระดาษเดิมที่เขา นี่นะครับที่เขาใส่มากับพระแบบนี้ นี่แบบเนี้ยนะครับแบบเนี้ย ก็คือเดิมเลย นะครับแล้วถามว่าเฮ้ยทำไมคุณมาร์ครู้นะครับคือผมเช่าพระกับคนที่ ลูกค้าที่เขาไปเช่าพระตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยดังนั้นเวลาผมได้ของเดิมๆแท้ๆเนี่ยผมก็จะรู้ว่าของเดิมเนี่ยเป็นยังไงบางท่านมีขนาดใบจองนะครับปี38เนี่ยมันก็20กว่าปีเนาะ มีใบจองดังนั้นเนี่ยก็ ผมค่อนข้างจะพอรู้ว่าเดิมๆเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ นี่ นะครับก็อยากจะแนะนำ FC ว่าถ้าเจอลักษณะพระแบบนี้เนี่ยก็พยายามห่าง นะครับไม่อยากให้ไปเสียสตุ้งสตังค์นะครับถ้าเขายังยืนยันว่าพระเขาแท้เนี่ย ก็อย่าไปเช่า นะครับ แต่เขาจะโกรธเกลียดคุณก็เช่าก็อย่าไปเช่านะฮะไม่ใช่พูดผิดอย่าไปเช่า บางทีเขาอาจจะไม่พอใจคุณมาหาพระเขาปลอมแต่ถ้าคุณดูเป็นมันว่ามันปลอมเนี่ยว่าพระองค์นี้ปลอมเนี่ยคุณก็อย่าไปเช่าแค่นั้นเองไม่งั้นเนี่ยคุณจะไปขายต่อไม่ได้แล้วก็ผมว่า ก็ไม่อยากให้เขาเรียกนะไม่อยากให้เก็บถ้าพระไม่แท้นะครับแต่บูชาได้ไหมก็บูชาได้ นะครับแต่เพียงแค่ว่าพระอาจจะไม่ได้ปลุกเสกก็รูปลักษณะองค์พระก็เหมือนหลวงพ่อทุกอย่าง นะครับเพราะว่าก็จำลองลักษณะองค์พระมาเพียงว่าอาจจะไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสกหรืออะไรเงี้ย นะครับ ก็นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับก็หวังว่า FC ผมนะฮะที่ติดตามเนี่ย 4,000 กับ 5,000 คนแล้วนะก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ไม่อยากให้ไปโดนพระเก๊แล้วก็แนะนำว่าควรจำเป็นอย่างยิ่งถ้าชอบหลวงพ่อโสธรหรืออยากศึกษารุ่นนี้ กรมตำรวจ80 ปีนะควรจะมีหนังสือติดไว้ นะไว้ดูเล่นๆก็ได้หรือจะไว้เผื่อได้เช่าก็ได้เผื่อไว้ดูนะครับหาเช่ามาบูชาหาเช่ามา จำหน่ายปล่อยต่อให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำจริงนะครับ ไม่อยากให้พลาด นะครับโอเคนะครับแล้วก็ ผมจะบอกไงดีนะครับถ้าใครนะครับอยากจะปล่อยพระรุ่นกรมตำรวจ80 ปี นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อทองคำ พ่นทรายหรือจะขัดเงาหรือจะเนื้อสามกษัตริย์แปดเหลี่ยมทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ นะผมรับเช่า นะครับด้วยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าสภาพดีสวยนะครับสู้ราคาแน่นอนใครมีนะติดต่อผม นะครับเบอร์โทรศัพท์097 2299นะครับ888 add ไลน์ ID และ add ไลน์นะโดยใช้เบอร์เดียวกันนะครับหรือง่ายที่สุดนะ นะครับดูด้านล่างของคลิปนี้นะจะมีลิงก์ถ้าใช้มือถือที่มีไลน์ด้วยนะครับมันก็จะ ออโต้นะครับไปขึ้นไลน์ให้คุณก็แค่ถ่ายรูปมาง่ายๆนะครับวันนี้ผมก็ถือว่า นะครับมาทำคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่อยากให้ FC ผมที่ติดตามมาเนี่ยไปเสียสตุ้งสตังกันโดยที่แบบว่าอาจจะไม่ได้พระแท้นะครับยังไงก็ นะครับ ศึกษาก่อนเช่าหา นะครับจะดีที่สุดแล้วก็อย่าหลอกตัวเองว่าเขาเอาพระราคาถูก มาหลุดขายให้คุณนะครับ สำหรับผมนะ มันไม่มีจริงหรอกฮะไม่มีจริงนะครับหรือมีก็น้อยมากนะ 100% เนี่ยผมให้ 0.001 เลยนะ มันน้อยมากมีก็จริงแต่มันน้อยมาก นะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ถ้า FC ที่ติดตามมานะ คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงส่วนขาจรเข้ามานะครับ นะกดติดตามให้ผมนิดนึงนะเราจะไปถึง 5,000 คนนะครับด้วยกันนะฮะถ้าใครเจอผม นะที่ไหนนะครับเข้ามาทักทายกันได้นะหรือมีพระ นะครับก็ยินดีรับเช่านำมาปล่อยผมได้ นะครับรับตั้งแต่ราคาหลักพัน หลักร้อยจนถึงหลักล้านเลยนะคุณมีพระอะไรอย่าลืมนึกถึงผมนะครับติดต่อผมเข้ามาโอเคนะคลิปนี้ขอบคุณแล้วฮะเดี๋ยวไว้เจอกัน แน่นอนนะครับคลิปหน้าโอเคไปแล้วครับ